การใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย หนึ่ง การค้นหาความหมายในชีวิต หาคำตอบว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกมีค่าและมีความสุข ตัวอย่างวิธีการเช่นการตั้งคำถามกับตัวเอง เราต้องการทำอะไรให้สำเร็จในชีวิต หรืออะไรที่ทำให้เราตื่นเช้าอย่างมีความสุข สอง การฝึกสติและการอยู่กับปัจจุบัน ประโยชน์ของการฝึกสติและการอยู่กับปัจจุบัน ซึ่งจะช่วยลดความฟุ้งซ่านในอนาคตและความรู้สึกเสียใจกับอดีต เราต้องยอมรับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นทุกอย่างมาจากเหตุเทคนิคการฝึกสมาธิหรือการจดบันทึกประจำวันเพื่อช่วยให้เราเชื่อมโยงกับชีวิตปัจจุบันมากขึ้น สาม การพัฒนาความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง เน้นเรื่องการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี เพราะความสัมพันธ์ที่ดีมีส่วนในการทำให้ชีวิตมีความหมาย วิธีการสร้างความสัมพันธ์เชิงบวกเช่นการสื่อสารที่ดีการใส่ใจผู้อื่น และการช่วยเหลือสังคม สี่ การมีเป้าหมายและการเติบโตส่วนตัว การมีเป้าหมายในชีวิตหรือสิ่งที่ต้องการพัฒนาจะช่วยสร้างความหมายให้กับชีวิตเมื่อทำได้เราจะมีความสุข การตั้งเป้าหมายระยะสั้นและระยะยาวที่สมเหตุสมผลรวมถึงการวางแผนทีละขั้นตอนเพื่อให้เป้าหมายเหล่านั้นสำเร็จ ห้า การทำในสิ่งที่รักและเป็นประโยชน์ต่อคนอื่น ค้นหากิจกรรมที่ทำให้มีความสุขหรือมีความรู้สึกว่ามีความหมายเช่นการทำงานอดิเรกที่ชอบการเป็นอาสาสมัครหรือการช่วยเหลือคนอื่นในแบบของเรา เพื่อใช้เวลาให้เกิดประโยชน์การสร้างสมดุลระหว่างการทำในสิ่งที่เรารักกับการสร้างประโยชน์ให้สังคม หก การปรับมุมมองและการรับรู้ประสบการณ์ที่หลากหลาย ผู้ชมเรียนรู้ที่จะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงและความหลากหลายของชีวิตเช่นการยอมรับและเข้าใจว่าทุกอย่างมีทั้งด้านบวกและลบ แนะนำให้เรียนรู้จากความมผิดพลาดและถือว่าความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต เจ็ด สรุปเราทำได้เสมอถ้าคิดจะทำจริงจังด้วยแรงบันดาลใจเช่นอย่าเพียงแค่อยู่แต่จงใช้ชีวิตด้วยความหมายและความตั้งใจที่จะเป็นคนที่ดีที่สุดที่เราสามารถเป็นได้ อย่าลืมกดติดตามแชร์เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่จะช่วยให้ชีวิตคุณมีความสุขยิ่งขึ้น